สวัสดีครับทุกคนก็มาเดินเล่นที่ทุ่งนานะครับ สวัสดีบรรยากาศยามเย็นนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็มาดูรถแมคโครนะครับแล้ว ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทุกคนผมก็เลยขับผ่านที่นี่นะครับอุ้ย จริงๆนะครับทุกคนผมขับผ่านหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะทำแบบใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทุกคนจริงๆที่เขาทำหนองน้ำขนาดนี้นะครับ เวลาฝนตกนะครับ ก็จะได้แบบกักเก็บน้ำนะครับ ทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาแถวบ้านผมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบแห้งแล้งนะครับในช่วงแบบช่วงมีนาช่วงเมษานะครับ ก็แห้งแล้งมากนะครับเขาก็ทำแบบเป็นหนอง นี่นะครับทุกคนหนองน้ำเอาไว้ที่กักเก็บน้ำนะครับ ทุกคนในช่วงแบบฝนตกนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในช่วงมีนาเมษานะครับ ทุกคนเพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับ แล้วก็ทุ่งนาก็แห้งแล้งด้วยครับ ตอนนี้รถแมคโครก็มีแค่หนึ่งคันนะครับ ทุกคนแบบไกลมากนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่นี่สักครู่นะครับ ทุกคนเรารู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่แถวบ้านเรามีหนองน้ำนะครับ จะได้แบบกักเก็บน้ำนะครับ ทุกคนเพราะว่าคือมันแห้งแล้งมากนะครับ ทุกคนถ้าใครที่อยู่ภาคอีสานนะครับ ก็จะรู้ว่าบรรยากาศของภาคอีสานนี่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งดังนั้นแล้วการมีหนองน้ำเป็นสิ่งที่ดีนะครับ จะได้แบบกักเก็บน้ำนะครับ ทุกคนเพราะว่านานๆครั้งฝนจะตกนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ว่าภาคอีสานก็จะตกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยตกมากเท่าไหร่นะครับ คือหนองน้ำคือแบบขนาดใหญ่มากนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็แมคโครแค่หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดูนะครับ คือเราก็จะทำด้านนู้นก่อนนะครับ แต่ว่าส่วนด้านนี้ก็ยังไม่ทำ จริงๆนะครับ ทุกคนเราผ่านมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่ได้มาเดินแบบนี้ดูนะครับ ทุกคนคือแบบดีใจมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่นี่สักครู่นะครับ ก่อนที่เราจะกลับกัน คือแบบขนาดลึกมากเลยนะครับ ทุกคนแต่ว่าเขาทำด้านนู้นก่อนนะครับ แต่ว่าด้านนี้ก็ยังไม่ทำนะครับ ก็คือกว้างขวางมากเลยนะครับ ทุกคนก็ทำใหญ่ดีนะครับ ทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เราจะได้แบบกักเก็บน้ำไว้เยอะใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูนะครับ โอ้ลึกมากเลยครับทุกคน พอเราเดินมาใกล้ๆนะครับ ทุกคนคือแบบลึกมากนะครับ อันนี้ก็คือด้านนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ ทุกคนเพราะว่าเขาทำด้านนู้นก่อน เดี๋ยวเราจะซูมให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าด้านนี้ก็ทำยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าลึกมากครับทุกคนก็คือเราก็สามารถที่จะแบบกักเก็บน้ำได้เยอะนะครับ จริงๆนะครับ ทุกคนคือหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะใช้เวลาในการขุดนานมากนะครับ ทุกคนเพราะผมเคยผ่านที่นี่ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วนะครับ ก็แบบว่ายังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินดูนะครับ ทุกคนทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตอนเด็กเลย ตอนเด็กๆเราก็ชอบแบบมาดูรถแมคโครแบบนี้นะครับ ทุกคน ตอนนี้อากาศก็กำลังร้อนอยู่นะครับทุกคน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูนะครับ คือบรรยากาศแบบดีมาก แต่ว่าก็ร้อนนะครับ ลึกมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่นี่สักครู่กันนะครับ โหลึกมาก เราเดินมาไม่ค่อยสูงมากนะครับทุกคน แต่พอเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะสูงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูมุมนี้กันนะครับทุกคน จุดนี้นะครับ ทุกคนเนินค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะยืนดูนะครับ ทุกคน คือแบบเห็นชัดมากนะครับ คือแบบกว้างขวางมากเลยครับ อันนี้ทุกคน คือแบบลึกมากนะครับ ถ้าเราตกก็คือแบบว่าเจ็บเลยนะครับ ทุกคน ลึกมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงนะครับ แต่ว่าเวลาเดินลงเราก็แบบจะระมัดระวังนะครับ ชันมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะครับ อุ๊ย ระมัดระวังด้วย อุ๊ย เราจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ ทุกคน เมื่อกี้เราก็เดินมาจากโนนสูงนะครับ ทุกคน คือแบบเกือบเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราก็แบบระมัดระวังมากนะครับ สูงมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่นี่สักครู่นะครับ ทุกคน นี่นะครับ ถ้าเป็นเด็กหลายคนก็แบบชอบมาเล่นนะครับ ทุกคน แต่ว่าตรงนี้มันก็ห่างจากหมู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่มีเด็กมาดูนะครับ คือแบบกว้างขวางมากเลยครับทุกคน ส่วนตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะมีน้ำเพราะว่าฝนตกไปเมื่อวันจันทร์วันอังคารนะครับ น้ำก็เลยแบบว่าได้กักเก็บไว้นะครับ นะครับ มุมนี้คือแบบกว้างขวางมากเลยครับทุกคน สำหรับหลายคนนะครับ ที่เคยทำนาก็จะรู้ว่าการกักเก็บน้ำนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ทุกคน แต่ว่าจริงๆผมไม่รู้นะครับ ว่าเขาให้มาเดินหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ขออนุญาตมาเดินนะครับ คือแบบน้องน้ำขนาดใหญ่มากเลยครับ ทุกคน อันนี้เราก็เดินมาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ เราเดินมาจากตรงนั้นนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ที่ที่เราจอดรถกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปกัน เราเดินมาถึงจุดสูงสุดนะครับ ทุกคน คือแบบอากาศร้อนมากนะครับ คือเหงื่อไหลเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับกันนะครับ ทุกคน เพราะว่าเราเดินมาไกลสักระยะนะครับ ไกลมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปนะครับ ทุกคน เดินไปหารถกัน เพราะว่าเรามาได้สักระยะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงกันนะครับ ทุกคน แต่ว่าเราก็แบบระมัดระวังด้วย ใครบอกนะครับว่าดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไม่ร้อนนะครับ ทุกคน แต่ช่วงนี้คือแบบร้อนมากนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแล้วนะครับ ทุกคน อุ๊ย เราต้องระวังด้วยนะครับ เวลาเดิน เฮ้ย จริงๆนะครับทุกคนเด็กๆหลายคนที่ชอบดูแบบรถแมคโครนะครับทุกคนก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเดินทางแบบลำบากแล้วก็ทางค่อนข้างที่จะชันด้วยนะครับสำหรับเด็กหลายคนที่ชอบมาดูแมคโครก็แบบว่าระมัดระวังตัวเองด้วยแล้วก็มีผู้ปกครองมาดูแลด้วยนะครับ คือแบบหนองน้ำใหญ่มากเลยครับทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็เดินแบบขอบๆนะครับทุกคนเราไม่ได้เดินแบบว่าเข้าไปตรงไหนนะครับทุกคน บรรยากาศร้อนมาก <laughs> แต่ว่าเราก็สู้นะครับทุกคนเพราะว่าเราตั้งใจที่จะมาเดินแล้ว นี่นะครับทุกคนเนินที่เราเดินลงมานะครับทุกคนแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าการเดินของเราก็แบบระมัดระวังด้วยนะครับทุกคน เดินลำบากมาก อันนั้นก็คือเนินที่เราเดินมานะครับทุกคนแล้วก็เนินนี้ก็เป็นแบบเนินสูงมากนะครับคือแบบเดินลำบากมากนะครับก็ใช้ความแบบระมัดระวังนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับทุกคน ก็เราก็มาเดินแบบนี้เป็นประจำนะครับทุกคนก็ไม่อยากอยู่บ้านเนาะก็หาที่เดินนะครับทุกคนในช่วงที่แบบว่าร้อนๆแล้วก็ในช่วงที่เราแบบเหงาๆนะครับ เดินลำบากมาก อันนี้ก็จะเป็นทางแมคโครวิ่งนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้เราก็วิ่งลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาจะ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับแต่ว่าพี่เขาก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ยังไม่เลิกงานเลยนะครับทุกคนเพราะว่าน่าจะเป็นแบบว่างานแบบเร่งด่วนนะครับ วันหลังนะครับทุกคนถ้าเรามีโอกาสเราก็จะชวนหลานมาดูนะครับเพราะว่าหลานก็เป็นผู้ชายนะครับชอบดูแบบรถแมคโครมากๆเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราก็จะเชิญมานะครับ แต่ว่าเวลาเรามาเดินแบบนี้นะครับการเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากนะครับทุกคน แต่ว่าเราก็ชอบนะครับ <laughs> ไม่มีใครขอให้เรามาเดินนะครับทุกคนแต่เรามาเดินเอง นี่นะครับทุกคนทางก็ค่อนข้างที่จะเดินลำบากนะครับเพราะว่ามันเป็นทางแบบรถแมคโครวิ่งใช่ไหมครับทุกคน ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับสวยมากนะครับก็คือดวงอาทิตย์กำลังแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับก้อนเมฆนะครับกำลังบดบังดวงอาทิตย์นะครับทุกคนคือแบบสวยมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ร้อนด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยครับทุกคน นี่คือดวงอาทิตย์นะครับทุกคนแล้วก็ก้อนเมฆก็บดบังดวงอาทิตย์นะครับคือแบบสวยมากนะครับถ้าเราถ่ายรูปมุมนี้คือแบบสวยมากนะครับแล้วก็มีคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปสวยมาก เมื่อกี้นะครับทุกคนเดินแบบเดินเล่นนะครับ แล้วก็ลองดูใหม่นะครับ ทุกคนแบบเดินยากมากนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางของรถแมคโครนะครับ เมื่อกี้ใช่ไหมครับผมถ่ายให้ทุกคนดูก็คือก้อนเมฆดูอ่าเขาเรียกว่าก้อนเมฆบดบังดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้ก็คือไม่บดบังแล้วนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ชาแนล ก้อนเมฆไม่บดบังดวงอาทิตย์แล้วนะครับ ทุกคน คือแบบสวยมากนะครับ ถ่ายแบบมุมนี้นะครับ แล้วก็เราก็ยืนตรงหินตรงนั้นนะครับ ทุกคน คือแบบจะสวยมากนะครับ จริงๆนะครับ ทุกคนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ย่อมมีความสวยงามเสมอนะครับ ผมอยู่ที่นี่ก็มีความสวยงามไปอีกแบบนะครับ ทุกคนถ้าเราเที่ยวในที่ธรรมชาตินะครับ ก็มีความสวยงามอีกแบบนึง จริงๆตอนนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้ร้อนมากนะครับ ทุกคนแต่ว่าดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเราก็จะกลับกันนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถที่จะเดินเล่นได้อยู่ จริงๆสวยมากเลยนะครับ ทุกคนผมชอบแบบหนองน้ำแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้กักเก็บน้ำ ถ้าใครถ่ายมุมนี้ก็จะสวยนะครับ ทุกคนแล้วก็อ่ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเดินมาได้นะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็อยู่มุมหนองน้ำนะครับ ทุกคน คือแบบลึกมากนะครับ ถ้าเราตกไปคือแบบเจ็บมากนะครับ ผมว่า ลึกมาก อันนี้จะถ่ายให้ทุกคนเห็นใกล้ๆนะครับ ทุกคน คือแบบลึกมากเลยครับ นี่นะครับก็เป็นแบบหนองน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับแมคโครก็กำลังทำงานอยู่ตอนนี้ก็กำลังจะ สิบแปดนาฬิกานะครับ แต่ว่าก็ยังทำอยู่ยังไม่เลิกงานนะครับ รถแมคโครมีอยู่คันเดียวนะครับ ทุกคน อืมน่าจะใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า คือหนองน้ำใหญ่มาก เมื่อกี้นะครับเราเดินดูโขดหินนะครับ ทุกคนก็ถ้าเรานั่งแบบนี้ก็จะสวยนะครับ ทุกคนแต่ว่าก็จะเปื้อนหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอ่ามาสองคนก็ให้เพื่อนถ่ายรูปให้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาคนเดียวเราก็สามารถที่จะตั้งกล้องได้ อันนี้คือแบบมุมสูงมากเลยครับ ทุกคน นี่นะครับ ถ้าเราแบบนั่งในโขดหินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองไปนั่งดูนะครับ ทุกคนแบบเปื้อนก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวหลายๆคนจะเห็นความสวยงามไปพร้อมกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับทุกคนมุมนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งใกล้ๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเห็นความสวยงามพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอามือปิดแล้วผมก็จะเดินไปนะครับปึ้งอ่ะทำเพื่ออะไร <laughs> เห็นไหมครับทุกคนเมื่อกี้เรานั่งในโขดหินนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ แต่ว่า <laughs> กางเกงเปื้อนมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินที่นี่สักระยะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันนะครับทุกคน คือแบบเหงื่อไหล ทุกคนดูเสื้อผม คือเหงื่อไหลเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน คือแบบเดี๋ยววันหลังนะครับ เราก็จะชวนหลานมาเดินเล่นนะครับ เพราะว่าเด็กหลายคนก็จะชอบแมคโครแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยผมชอบมาดูอะไรแบบนี้มากเลยนะครับ ทุกคน เพราะว่าเด็กผู้ชายหลายๆคนก็จะชอบแบบชอบแมคโครชอบทหารนะครับ ก็จะชอบมาดูบรรยากาศแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็แบบเป็นสีส้มมากเลยนะครับ ทุกคน ก็จะแบบสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะเดินกลับกันนะครับ ก็อาจจะเดินทางลำบากนิดนึง นี่คือดวงอาทิตย์ครับทุกคน ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว แต่ว่ากล้องหน้าอาจจะไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนดูนะครับ นี่คือกล้องหลังนะครับ ระยะเวลาของดวงอาทิตย์แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ในช่วงเวลาก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ สิบแปดนาฬิกานะครับ ท้องฟ้าก็จะสวยอ่าต่างกันนะครับ เรามาเดินดูหนองน้ำสักระยะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่รถกันนะครับ ทุกคน ก็ขอให้คุณพี่อ่าเสร็จเร็วๆนะครับ แล้วก็ขอให้ชาวบ้านแถวนี้มีหนองน้ำใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะช่วงหน้าฝนนะครับ ทุกคน แล้วก็ไปช่วงเกี่ยวข้าวเราจะได้แบบกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินมาที่รถกันนะครับ ทุกคน เหนื่อยมากเลยครับทุกคน เราเดินที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ทุกคน คือเหงื่อเยอะมาก <laughs> คือแบบร้อนมากเลยนะครับ ทุกคน แต่ว่าแสงแดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่ามันจะออกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นภาษาอีสานแบบอ้าวๆครับทุกคน ใช่ไหมครับผมพูดถูกไหมครับ <laughs> คือแบบร้อนๆนะครับ อบอ้าวนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ที่เรามาเดินดูกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันนะครับ ทุกคน นี่ก็คือทางที่เราจะเดินกลับนะครับ ก็เป็นทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เวลาเราขับเราก็จะแบบระมัดระวังด้วย เดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับ ทุกคนจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราต้องโค้งกลับนะครับ ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทุกคน แต่ก็เป็นแบบบรรยากาศบ้านๆเนาะ บรรยากาศดีมาก ในระหว่างที่เราขับนะครับเราก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับทุกคนทางที่เราไปนะครับก็ไม่ค่อยแบบเจริญเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อยู่ใกล้หนองน้ำนะครับแต่ว่าก็อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับไม่ไกลเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมทุกคนดูผมมันปลิวแบบแรงมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะขับช้าๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขับกลับบ้านนะครับทุกคน ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับกลับบ้านผมแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบขับรถเส้นนี้มากเลยครับ สิบแปดนาฬิกานะครับทุกคนถึงเวลาที่เราจะเดินทางกลับกันนะครับเราก็มามาขับรถเล่นนะครับแล้วก็มาผ่อนคลายกัน ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่ก็คือทางที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับเป็นหนองน้ำ บรรยากาศดีมากเลยครับเพราะว่าดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าแล้วก็บรรยากาศโคตรดี เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกมุมหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้ก็คือใกล้รถแมคโครมากแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกคน นี่นะครับก็จะไปอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราก็ไปยืนจุดตรงนู้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ใกล้แมคโครมากยิ่งขึ้นก็แบบเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะยกขึ้นสูงให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้รถก็เริ่มเยอะแล้วนะครับทุกคน ผม เดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็ มันก็สิบแปดนาฬิกาแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถกันนะครับทุกคนจริงๆบรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคนสำหรับผมก็คือไม่ชอบอยู่บ้านนะครับเพราะว่าเวลาที่แบบเหงาๆใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะชอบแบบมาขับรถเล่นนะครับ กล้องอาจจะสั่นบ้างนะครับทุกคน รถเริ่มเยอะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับก็จะถึงบ้านผมนะครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับทุกคนเออสั่นมากเลยนะครับทุกคนภาพน่าจะมัวมาก บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับทุกคนขอตัวขับรถก่อนนะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับก็ถึงบ้านผมเพราะว่าระยะทางก็ไม่ค่อยไกลมากนะครับขอเดินทางกลับก่อนนะครับ บ๊ายบาย